สวัสดีบุษบาภาษาไทยพูดถึงผลงานของสุนทรภู่นะครับไม่ได้มีแค่นิทานวรรณคดีนะครับสุนทรภู่เนี่ยเดินทางไปตามนั่นนี่นู่นต่างๆมากมายแล้วก็จะเขียนบันทึกการเดินทางด้วยที่เราเรียกกันว่านิราศนั่นเองครับมีอยู่เรื่องหนึ่งครับสุนทรภู่แต่งนิราศโดยใช้โคลงสี่สุภาพครับเรื่องเดียวเท่านั้นเลยนั่นก็คือนิราศสุพรรณครับความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต่างจากโคลงสี่สุภาพเรื่องอื่นๆของกวีคนอื่นๆนะครับก็คือสุนทรภู่เนี่ยนะครับพยายามจะใส่เรื่องสัมผัสเสียงพยัญชนะเนี่ยแหละครับระหว่างวรรคคือต้องเล่าก่อนครับว่าเวลาแต่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบังคับแค่เอกเจ็ดโทสี่แล้วก็สัมผัสบังคับเท่านั้นแต่สุนทรภู่แถมครับเติมลงไปเยอะมากอย่างมีบทหนึ่งครับสุนทรภู่แต่งว่าเสียงซออ๋ออ๋ออ้อเอื่อยเพลงจับปี่เตรงเต้งเตงเต่งต้องคลุยตรุยตรุยตรุยเหนงเหน่งเน่งระนาดแห่ของหน่องหน่องหน่องน่องพรึงพรึงพึ่งตะโพนเราเรียกว่าโวหารภาพพจน์แบบสัทพจน์นะครับคือการเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเองเครื่องดนตรีหลายอย่างมากเสียงซออ๋ออ๋ออ้อเอ่ยเพลงจับปี่เต่งเต้งเตงแต่งต้องคลุยตรุยตุยตุยเหน่งเหน่งเน่งระนาดแห่ของหน่องหน่องหน่องน่องพรึงพรึงพึ่งตะโพนมีเครื่องดนตรีหกชนิดนั่นเองครับ